ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดตัวรถนะครับอยากจะฝากเพจ แอล เอ สี่คูณสี่ ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปของเราด้วยนะครับที่สำคัญเลยกดไลค์กดแชร์ให้พวกพวกเราด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับพีทนะครับผมก็วันนี้พีทมีรถมานำเสนอด้วยก็คือเป็นรถ Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี นะครับตัว โฟร์ matic amg Dynamic นะครับที่ชื่อยาวขนาดนี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่ารถคันนี้เป็นตัวท็อปนั่นเองราคาป้ายแดงนะครับสามล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเลยนะครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์ สองพันสอง ดีเซลเทอร์โบนะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า G Tronic นะครับเป็นเกียร์ เก้า Speed นั่นเองยังมี Paddle Shift ให้เล่นหลังพวงมาลัยด้วยนะครับคันนี้มากันที่ตัวเลขอัตราเร่งกันบ้างนะครับศูนย์ถึงร้อยนะครับคันนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วินะครับแล้วก็อัตราการกินน้ำมันคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมที่สำคัญเลยคันนี้ครับผมทะเบียนนะครับทะเบียนมูลค่าหลายหมื่นบาทเลยนะครับเราให้กับลูกค้าไปเลยนะครับผมก็นับว่าคุ้มมากเลยนอกจากนั้นนะครับยังมีเรื่องของยางเป็นปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับซึ่งใช้ได้อีกนานเลยครับผมเลขไมล์นะครับรถคันนี้ครับผมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะครับก็สเปคคร่าวๆจะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูภายนอกภายในแบบใกล้ชิดกันเลยนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผมแล้วเราก็มาอยู่กับที่ตัวรถแล้วนะครับผมทะเบียนนี้คือเราให้ลูกค้านะครับต้องบอกก่อนแล้วก็กระจังหน้าเป็น เอ เอ็ม จี นะครับผมส่วนไฟหน้าเป็น Intelligent Light นะครับ อ่าสวยมากนะครับตัวด้านข้างนะครับล้อเป็นล้อขอบยี่สิบนะครับผมแถมยางนะครับบอกเลยเลยว่าใหม่มากๆเป็นยางปียี่สิบนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมสภาพสีภายนอกผมบอกได้เลยว่าสวยมากไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม มาที่ด้านหลังดีกว่าครับผมด้านหลังตัวเนี้ยเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี และแล้วก็ฝาท้ายนะครับสามารถเปิดแบบไฟฟ้าได้นะครับเจ้าของเก่ามีการเคลือบแก้วให้ด้วยนะครับผมรับรองว่าใหม่เหมือนป้ายแดงแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านในดีกว่านะครับผมแล้วเราก็มาอยู่ด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกที่อยากให้เพื่อนๆดูเลยนะครับก็คือเลขไมล์ รถเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน เท่านั้นเองเป็นไมล์แท้ด้วยนะครับสามารถให้ช่างมาเช็คได้เลยนะครับผมทุกอย่างนะครับใช้ได้ปกติลายไม้นี่คือผมบอกเลยว่าสวยมากไม่มีแตกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับผมก็มาถึงที่หลังคากันดีกว่าครับผมหลังคาคันนี้เป็น panoramic roof นะครับก็ สามารถเปิดปิดได้ด้วยไฟฟ้านะครับผม ครับผมทีนี้เรามาต่อกันที่เบาะดีกว่านะครับเบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับผมแล้วก็สภาพไม่มียับเลยนะครับผมค่อนข้างดีมาก เบาะด้านหลังนะครับผมแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับมาสรุปกันนะครับรถยนต์คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็เป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันตกแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันที่สำคัญทะเบียนมูลค่าหลักหลายหมื่นเราก็ให้ไปเลยนะครับผมราคานะครับผมราคาเราเปิดอยู่ที่ สองล้านสามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับที่อยู่ในตลาดผมค่อนข้างมั่นใจว่ารถคันนี้ อยู่อันดับดีที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะครับอยากจะให้เข้ามาดูรถกันเยอะๆนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ